ครับท่านผู้บริหาร คณาจารย์เจ้าหน้าที่พระนิสิต ทางเถรวาทและมหายานทุกรูป วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 15 เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2564 เป็นวันแรกที่ ท่านอธิการบดีได้ มีคำสั่ง นำมาที่ ส่วนธรรมนิเทศสำนักส่งเสริม แล้วก็ เป็นองค์กรร่วม กับฝ่ายกิจการนิสิตกองกิจการนิสิต ที่เกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์ กับพระนิสิต ว่าช่วงสถานการณ์ของการแพร่ระบาด ของไวรัสโคโรนาโควิด -19 ใน2 ปี มาจนถึงระลอกที่3นี้ ก็ได้มีการปรับรูปแบบ <coughs> การขบฉัน ไปจนอยู่ที่อาคารหอพัก หลายเดือนทีเดียว ในวันนี้ ท่านได้มีคำสั่ง ว่าเมื่อ การแพร่ระบาดทุเลามาในระดับหนึ่ง อยากให้มาร่วมกัน เป็นสังฆสามัคคีของหมู่สงฆ์ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเรื่อง มาตรการตามสถานการณ์การเฝ้าระวัง การแพร่ระบาด อย่างที่ท่านอาจารย์ดร.พระมหาราชัน ท่านได้กล่าวในเบื้องต้นไปแล้ว <coughs> อันนี้เราก็ยังปฏิบัติกันอยู่ ในวันนี้เรา ได้รับ ศรัทธา โดยเฉพาะพระราชศรัทธาเป็นเบื้องต้น คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จะคลี่คลาย ขอถวายอนุโมทนาในพระราชกุศลศรัทธา ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษา สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัย แห่งราชอาณาจักรไทย ตราบจิรัฐิติกาลเทอญ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา